สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับจาก Ford พระประแดงนะครับวันนี้อั๋นจะมารีวิว Nextgen Wildtrak นะครับตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะครับ Wildtrak ของเรานะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับราคาของเกียร์ธรรมดานะครับอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้นะครับมีอะไรบ้างแล้วก็ตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ Wildtrak สีดำแบบคันนี้นะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับชุดหน้านะครับที่เราได้มีการเปลี่ยนนะครับจากชุดหน้าเดิมของเรานะครับเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับมาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษรแบบ เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำล้วน ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ สีดำแบบนี้หรือสีแดงหรือสีเดียวกับตัวรถก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของจุดต่อมานะครับคันนี้นะครับเราได้มีการเพิ่มเติมในส่วนของชุดกันชนหน้านะครับเป็นของตัว Hawk นะครับตัวนี้นะครับเราก็ได้ใส่ในส่วนชุดหน้านะครับเข้ากับชุดหน้าเดิมของเราเข้าไปก็ทำให้ตัวด้านหน้าของเรานะครับดูมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นบึกบึนขึ้น แล้วก็ดูแกร่งมากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับในส่วนของตัวนี้รวมถึงแข้งด้านล่างนี้ด้วยนะครับที่เป็นแบบสีบรอนซ์เงินนะครับในส่วนของด้านล่างนะครับเดิมๆจากโรงงานของเราก็จะมีห่วงลากจูงนะครับมาให้สองจุดนะครับตัวนี้สามารถลากจูงได้ สามจุดห้า ตันด้วยกันนะครับ จุดต่อมานะครับในส่วนของไฟหน้าของเรานะครับไฟหน้าของตัว Wildtrak ของเรานะครับเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับพร้อมโคมนะครับแบบ Multi Reflector นะครับก็จะได้ในเรื่องของความส่องสว่างที่มากขึ้นนะครับแต่ไฟของเราไม่แยงตาสำหรับผู้ใช้ ผู้ขับขี่บนท้องถนนท่านอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟ ไฟ C-Clamp ตัวนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับตัวนี้นะครับก็จะได้ในเรื่องของความสวยงามนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยแล้วก็เพิ่มมิติของตัวรถนะครับด้วยนะครับด้านล่างตัวนี้ไฟตัดหมอกของเรานะครับก็เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของครอบไฟหน้าของเราก็มีติดตั้งเพิ่มมาให้นะครับด้านบนฝากระโปรงของเราก็มีติดคำว่าสติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger นะครับตัวนี้ก็ด้านบนฝากระโปรงแบบเดิมๆของเราเลยนะครับตัวนี้ก็ฝากระโปรงของเราก็จะเป็นแบบมีมิตินะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดต่อมานะครับในส่วนของด้านข้างนะครับที่ต่อเนื่องกันนะครับคิ้วล้อตัวนี้เป็นชุดที่ต่อเนื่องจากชุดแต่งของตัว Hawk นะครับตัวนี้เป็นคิ้วล้อขนาดดำด้านนะครับตัวนี้ขนาดหกนิ้วนะครับไม่ได้มียิงหมุดนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของล้อแม็กเดิมๆของเรานะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับในส่วนของยางล็อตปัจจุบันนี้นะครับเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับสเปคยางนะครับสองห้าห้านะครับทับหกห้านะครับ อาร์ สิบแปด นะครับเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับในส่วนของดิสเบรกนะครับรถ Ford เราเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับในส่วนของครีบระบายความร้อนด้วยนะครับเนี่ยครับแล้วก็ในส่วนของจุดต่อมานะครับก็จะบอกว่าเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะครับ กระจกมองข้างของเรานะครับตัวนี้นะครับตัวรุ่น Wildtrak นะครับสีของกระจกมองข้างก็จะเป็นสีกาไฟนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเราก็จะมีในส่วนของไฟส่องสว่างด้วยนะครับตัวนี้นะครับไฟส่องสว่างถนนให้ด้วยไฟส่องสว่างที่พื้นนะครับตัวนี้และกระจกของเราสามารถปรับเลนแบบไฟฟ้าพับเก็บแบบไฟฟ้าให้ด้วยนะครับจุดต่อมานะครับรองเบ้ามือจับนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มให้เพื่อป้องกันริ้วรอยนะครับสำหรับรถนะครับเวลาเราล้วงมือนะครับล้วงมือจับเนี่ยก็อาจจะขูดกับตัวผิวของตัวรถได้ตัวนี้ก็จะช่วย save นะครับในเรื่องของริ้วรอยรวมถึงปุ่มนะครับตัวนี้ Smart Keyless นะครับเอาไว้ล็อกรถคลายล็อกรถแค่เพียงปลายนิ้วได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับเรามีราวหลังคาให้นะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นแบบสีบรอนซ์เงินนะครับด้านล่างนะครับชายบันไดนะครับตัวนี้นะครับเป็นชายบันไดแบบสีดำพร้อมคลิปด้านข้างนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับเป็นแบบสีเงินที่ตัดนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายของตัวรถกันต่อนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ sport bar นะครับตัวนี้นะครับ sport bar ของเราจะมีติดตั้งเดิมๆมาให้จากโรงงานนะครับเฉพาะรุ่น Wildtrak เท่านั้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แท่งเหล็กตัวนี้นะครับเป็นแบบสีสีเทาอ่าสี สีเงินนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเดิมๆมาให้จากโรงงานเลยนะครับสำหรับด้านท้ายนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของครอบไฟท้ายที่เราติดตั้งเพิ่มให้ไฟท้ายของตัว Wildtrak เราก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับสำหรับกันชนท้ายของเรานะครับเป็นกันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีกาไฟนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของฝาปิดท้ายของเรานะครับตัวนี้นะครับก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับดวงที่สามนะครับแล้วก็ในส่วนฝาท้ายเราสามารถล็อกได้นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับโลโก้ขนาดใหญ่ของ Ford เรานะครับเชื่อมต่อตัวนี้มีกล้องมองหลังนะครับเชื่อมต่อเข้ากับหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วของเรานะครับตัวนี้เรียกว่าครบครันกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอกล้องมองหลังของเรานะครับเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดนะครับแล้วก็ตัวนี้สติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger นะครับที่เราได้ติดเข้าไปในส่วนของตัวที่เราปั๊ม นูนลงไปนะครับตัวนี้นะครับที่เป็นคำว่า Ranger นะครับตัวนี้เราก็ติดสติกเกอร์นะครับ ด้านล่างของเราก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่นะครับตัวนี้นะครับที่เรามีติดมากับตัวรถให้นะครับฝาท้ายตัวนี้นะครับเป็นแบบ Easy Lift แล้วเปิดใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับตัวนี้นะครับด้านท้ายนะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของไม้บรรทัดนะครับที่เราซ่อนอยู่ตรงหลังตัวตัวนี้นะครับผม นี่ครับตัวแผ่นยางนี้นะครับมาพร้อมกับตัวที่จับปากกาชิ้นงานนะครับสำหรับ liner ตัวนี้ของเรานะครับก็จะเป็นแบบระนาบราบเรียบด้วยนะครับเวลาการนั่งนะครับก็จะไม่เจ็บก้นนะครับตัวนี้มาพร้อมกับช่องโวลต์ไฟนะครับแบบสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับแล้วก็ช่องต่อแบบสิบสองโวลต์นะครับตัวนี้เรียกว่าเวลาลูกค้านะครับอยู่ที่หน้างานนะครับและต้องการใช้ไฟก็สามารถใช้ภายในตัวบริเวณด้านหลังของตัวรถได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างต่อมานะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของบันไดนะครับที่เหยียบด้านข้างครับเพื่อขึ้นภายในตัวรถได้นะครับนี่ก็จะเป็นคิ้วล้อด้านหลังของเราฝาถังน้ำมันของเรานะครับการเติมน้ำมันของเรานะครับเติมดีเซล บี เจ็ด นะครับหรือดีเซลดีเซลธรรมดาก็ได้ฝาถังน้ำมันจุได้แปดสิบลิตรด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารของรุ่น Wildtrak กันนะครับตัวนี้นะครับภายในของเรานะครับก็จะเป็น เบาะหนังนะครับตกแต่งด้วยการเดินด้ายตะเข็บแบบสีส้มนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะครับในส่วนของตอนหลังของเราก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วนะครับพร้อมช่องโวลต์ไฟนะครับ ให้ด้วยนะครับแบบสองร้อยสามสิบโวลต์พร้อมช่อง ยู เอส บี ให้สองช่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตอนหน้าของตัวรถกันต่อนะครับนี่ครับภายในของตัวรถนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับหกเกียร์นะครับ เนี่ยครับแล้วก็เราสามารถปรับโหมดการขับขี่ต่างๆได้นะครับตัวนี้นะครับปรับได้สี่โหมดด้วยกันนะครับแล้วก็มีปุ่มป้องกันการลื่นไถลนะครับตัวนี้สามารถเปิด on หรือ off ได้นะครับและเบรกมือของเราเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าให้แล้วนะครับรถของเรานะครับตอนนี้ตัวนี้นะครับหน้าจอกลางของเรานะครับก็จะเป็นหน้าจอขนาดสิบสองนิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะครับรองรับระบบ Sync โฟร์ เอ นะครับแล้วก็รองรับระบบ Ford Pass ด้วยนะครับเรียกว่าเทคโนโลยีครบครันนะครับรวมถึงแท่นชาร์จแบบไร้สายนะครับแล้วก็ช่อง ยู เอส บี สองช่องให้ด้วยนะครับสำหรับตรงบริเวณ ด้านหน้าหัวเกียร์นะครับแล้วก็เราก็จะมีช่อง ยู เอส บี อีกช่องหนึ่งนะครับตรงบริเวณหลังกระจกมองหลังของเรานะครับกระจกมองหลังของเรานะครับก็จะเป็นแบบตัดแสงให้ด้วยแบบอัตโนมัตินะครับรวมถึงเรามีไฟส่องสว่างภายในตัวรถให้ด้วยไฟแบบสีน้ำเงินแบบ Ambient Light นะครับตัวนี้นะครับสามารถปรับระดับความเข้มของสีเขาได้ด้วยนะครับเบาะหนังของเรานะครับมีปักคำว่าสกรีนคำว่า Wildtrak นะครับตัวนี้นะครับเบาะก็สามารถปรับได้แปดทิศทางด้วยกันนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยเราก็มี Airbag ทั้งหมดเจ็ดลูกด้วยกันนะครับสำหรับรุ่นนี้เรียกว่าครบครันกันไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคู่หน้านะครับด้านข้างอ่าม่านด้านข้างนะครับแล้วก็ตอนหลังนะครับแล้วก็หัวเข่าสำหรับผู้ขับขี่นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากได้กระบะไว้ใช้งานนะครับตัว Wildtrak นะครับถือว่าเป็นกระบะที่พรีเมียมที่สุดของ Ford เราเลยนะครับเทคโนโลยีนะครับก็ครบครันความปลอดภัยก็ครบครันนะครับแล้วก็มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้ด้วยสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับรุ่น Wildtrak นะครับทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับอันจะทำให้การออกรถเป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้านะครับมีทีมไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปเก็บเอกสารให้ถึงที่บ้านแล้วก็ตัวรถนะครับอันนำรถไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านได้เลยและเรามีบริการจองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเงินจองโอนเข้าบัญชีบริษัทนะครับสำหรับคลิปนี้อันจบการรีวิวแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ